สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ วันนี้ชบาบ้านทุ่งจะพาทุกคนย้อนไปดูคำพูดของลุงยุทธที่พูดกับบอสโจไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่มีของ และความหมายของลุงยุทธที่พูดว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่มีของ มันคืออะไร เราไปหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับพี่ยงยุทธครับผม
บสวัสดีครับ แรงนี่พอกันครับอยู่บ้านกอ
ก็บึง
กอบึงบ้านกอบ้านบึง
มันก็บึง
ครับบ่ไกลจากบ้านหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ตอนเนาะ
ถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดอุ๋งอิงผู้หนึ่ง ซ้ำคู่อีกผู้หนึ่งกันไอ้นี่เอิญลุงเนาะลุง
ครับ ครับผม
ลุงยุทธลุงยุทธลุงยุทธ มีความคิดเห็นจังไหนกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วตอนนี้กระแสจากวันนั้นมาถึงวันนี้ ความสามารถเขา
ความแปลก
ไอ้มองว่าเด็กคนนี้เขาอะไรยังไง
เป็น เด็ก คันเสว่าเด็ก หน่อยมีของซะไป เนาะ ไปใส่คนก็หักแหม ไปใส่คนก็หักไปใส่คนก็ จอบเบิ้งลูกอยู่เด้ขึ้นทั้งหันอยู่ตารางคือกัน สิจอบเบิ้งตลอดผมสิสิ่งตาหน่อย ขึ้นทั้งหันก็สิเบิ้งมุมนั้นมุมนี้คือคันคนตามคันคนมีอารมณ์รวมเขาก็ส่งให้นางต่อมันมาล่ะคือมื้อคืนนี่ให้แม่เนาะ
จังเมื่อคืนนี่
ให้แม่ ผู้เฒ่านั่งอยู่หน้าหันแม่ให้แม่อันบัดนี้
อะไรอีก
ซุ้มผู้เฒ่าส่วนมากสิเป็นวัยนี่แม่วัย30 40ขึ้นนี่แม่ วัย40 50เนี่ยเป็นยังเป็น FC อัน อุงอิงเอาปกติเด็กน้อยซ้ำนี่ต้องป.5 ป.6 ได้มันบ่ ต้องป.5 ป.6 เล่น ร้องเพลงเอาเพลงนี้ไปร้องวันดอกป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 นี่แม่ ไว้นี่แต่ว่า มื้อคืนนี่แล้วก็ที่ผ่านมาทุกๆมื้อบ่มีแม่ บ่มีไว้นี่เด้ เป็นเรื่องแปลกบ่สำหรับลูกสาวเจ้า
บัดนี้เมื่อคืนนี่จะได้มีคนร้องนะฮันคือร้องเกี่ยวกาวกันครับแก
นั่นล่ะร้องคอยว่ามันจบแบบเท่
หอบเอาความฝันเอาช่วยกันร้องไอ้เพิ่นว่ามาเจ้าอยู่หลังหันไหม
ๆยก <laughs> ช่วยกันร้องหน่อยไปเลย
โอ้
ว่าธรรมดาลูกสาวเจ้า
อีกโลกอีกว่าโอ้ยคน
นี่เป็นความ
นี่ร้องอีก
ชิงลูกหยามหยาบ
อันนั้นถามผู้นั้นลงไปน้ำมันถามหยังวะติ
นั่นแหละ10 กว่ามือนี่มันจะได้คือ
ถามหยัง พระกัญญาลงหันไห้แม่ก็สิวางใส่แม่นไหม
คนชิงลูกหยามหยาบ
คนชิงลูกหยาบหยาบไหม้
โอ ปานนั้นที่เอี่ยมันถึงฮอด
คนชิงลูกหยามหยาบอีหลีอ้ายเต้นเพลงอันเต้นเพลงอุ๋งอิ๋งลงมาเพลงซ่าแม่นบ่
มันจบ
ย่างเก่าลงมาฮอดว่าเพิ่น
ก็เลยลองสด
เลยว่าอันพออยู่ว่าร้องสดท่อนฮูบแม่ลูก ท่อนใดล่ะพ่อเพิ่นว่า
ท่อนฮุกท่อนใดล่ะพ่อ บ่รู้จักว่าท่อนฮุกได้เลยนี่
หอบเอาความฝัน
ร่อนท่อนฮุกไหมลูกสะดอก
พ่อร้องขึ้นจะได้คนชิงลูกหยาบหยาบขึ้น
พอก็เลยพาว่าหอบเอาความฝันนั่นดิ
บ่ธรรมดา
บัดนี้ร้องน้ำไม่ยกมือสาบลาบสาบลาบเจ้าฮู้บ่อยู่หันบ่มีวัยรุ่นจักคนนี่มีแต่รุ่นหมู่ข่อยเนี่ย
เด็กน้อยผู้นี้
มีแต่รุ่นหมู่ข่อยเนี่ยร้อง
ก็เอาคลิปน่าจากเสียนนท์อยู่แล้วลงช่องหลักอยู่นะก็มาเพิ่นเอาปาดว่ะ
นั่นแหละ มีแต่ผู้เฒ่าร้องแล้วมือผู้เฒ่ามันยิ่งนั่งหาลองคนห้องสุดเสียงคือจังคอนเสิร์ตสมัยเบิร์ดธงชัยเพิ่นไหม พูดเด้
ทำไม ดังๆนั่นเนาะ
ว่าธรรมดา ผู้สาวผู้นี้เด็กมีของเรามัน มีความ
ปลื้มปิตินำบ่หรือ
บ่ฮู้ เอาก็ดีใจตอนนั้น
แล้วคนนี้คือมาหักมาหอมคักจะเกิดจากหยังน้ำยำ
ข้อยก็เงือดหลายจังว่าเนาะ ข้อยเงือดหลาย เกิดจากอีหยัง ซั่นเด้ คันเราผู้ใดก็ว่าบ่ได้ตั้งหาเครียดแทนพุ่นแหล้ว
จังอ้ายก็อยู่ โอปานนั้นทีเลย
เอ้าแม่ติงมันว่ามื้อแลงว่าสิไปกอดลูกสาวจักบาทซะดอกพะนะ บ่เคยว่าเด้อ
อืม
เป็นคืออยากกอดนางแม่อ้ายเป็น
เป็นคือจะกอดพะนะ
อืม
แจ้เดบุอีหลีเด้
โอ
เป็น้ เห็นแล้วเป็นคึดฮอดลูกสาวแล้ว
เจ้าก็อยู่กับนักร้องมาจากรุ่นแล้วผ่านนักร้องอัดแผ่น
คึดอยากกอดอีหลีเด้
เอาข้อยก็ยังไลฟ์สดในพี่น้องที่ FC ข้อยก็สิฮู้ว่าข้อยอยู่นักร้องบ่ว่าสิเป็นนักร้องค่ายต่างๆเด้
จากรุ่นมาแล้วเจ้าร้องหลายคนที่มาขึ้นวงเฮาแล้วก็นักร้องในวงเฮา
โอ้ย เอาแต่ศิลปิน ผู้ในดวงใจผู้ข่อยปลื้มคักๆไอดอลข่อยมาข่อยยังบ่ตื่นเต้นเนาะ
เออ
ข่อยยังซื่อๆอยู่ ข่อยยังซื่อๆอยู่ แต่กับผู้นี้มันมีความแปลกหลายอย่างตั้งแต่เริ่มนางเข้ามา ก้าวขึ้นจากเวทีเป็นผู้หนึ่งขึ้นไปตั้งห้าหนึ่งสิเป็นผู้หนึ่ง
โอ้
ก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปก้าวแรกน่าจะเป็นอีกผู้หนึ่ง
อื
คนคิงลุกพี่น้องคันสิเว้าผมอยู่น้ำนางเป็นสิ่งที่ผมบ่เคยเห็นคนในตัวตนคันสิเว้าก็คือคนที่มีมหาอำนาจเกิดมาเพื่ออำนาจโดยเฉพาะไหม
ม
เกิดมาเพื่อบารมี
อำนาจทั้งความรู้สึกเนาะ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกทางด้านหน้าผู้ชม
ใช่ ไม่รู้เสียงดีเยอะผมบอกถามพี่น้องถามผมว่าอุ๋งอิ๋งเสียงดีป่ะผมว่าบ่
อ่า
ผมบอกตรงๆว่านางไม่ได้เสียงดีแต่นางมีอำนาจ
เสียงมีอำนาจ
เสียงมีอำนาจ
สะกดจิตคนเบิ่ง
เสียงสามารถสะกดจิตคนอยู่ได้
อันนี้ฟังครับพี่น้องครับนี่มึงเห
ผมอยู่ถึงหันนะพี่น้อง
ตุและผลของพี่ยงยุทธ
เหตุของผมก็คือเด็กคนนี้บ่รู้มาแต่ไส บ่รู้มาแต่ไสแต่เมื่อรู้มันจะสะกิดใจซุมเฮาที่แรกแต่มื้อนางมาสมัคร
อ่า
แม่นบ่มื้อนั้นเป็นมื้อเมื่อยๆเด้อเมื่อย500กว่าโลนี่คือบ่อยากเว้านำไผเลย
อ่า
นางย่างเข้ามาหลังหันกับแม่นี่ แม่นบ่เข้ามา
แม่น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 
ก็ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งคือจังเนื้อเพลงว่านั่นแหละ
อ่า
ย่างมาฮอด
อืม
มาขึ้นขอขึ้นร้องแต่มันพอนางร้องขึ้นไหม แสงตะเวนจ้าเอา มันต่ำใจตั้งแต่มืออยู่
เอาให้คิดว่าอยู่ซุ่มอยู่หลังหานี่ง่วงเบิดแล้วมื้อนั้นน่ะ
นั่นแล้ว เออ
พูดน้อยๆปานยังมีในเสียงสร้างเนาะเว้ากับนนอยู่ตั้งหานหรอกไหม
แม่น เออ
อันเว้าอยู่ล่างก็เว้าเป็นเสียงเด็กน้อยธรรมดาบัดขึ้นเวทีปาดเสียงเอามาแต่ไสซั่นเด้
เสียงเด็กน้อย มันขึ้นทางนี้คนละคน คนละคน
อืม
เสียงท่วมตัวกับของน่ะ
ยังถ่อมโต แล้วก็ยามนางอยู่ตารางสิมา นางก็สิเป็นภาษาของนางอะแล่นเต้นนั่นเต้นนี่มือเพิ่นได้สุดนั่นนังคัก มือใส่สุดไดโนเสาร์นั่น ลอดมองหันลอดมองนี่แล่นอยู่เหมือนคืนจะว่าไปหยังแต่ว่าพอนางใส่สุดจะเป็นอีกผู้หนึ่ง
อ่า
พอนางเริ่มก้าวออกจากห้านพระมาน่ะ พอจุดธูปไหว้พระเนี่ย
พอออกจากพระมานี่แม่เราจะเป็นคนละคนติบ่เนี่ย
แม่นพอจุดธูปแม่นพอจุดธูปปั๊บย่างมาปั๊บเนี่ยเพราะว่านาง
คนละคนเลยเด้อ้าย ในตู้คือจังสิมีเป็นฮู้ๆเป็น
มี
เออ
จังได๋บุอีหลีเด้อ้าย
คือเราจากห้านพระมาสังเกตว่าเราสิมาหาผมเด้ทุกมื้อนี่คือสิมาหาผม
สังเกตเบิ่งเด้อ นางสิเป็นฮู้ๆเป็นสอใสมีออร่าแต่ว่าเป็นฮู้ในตู้นั่นล่ะ
สิมาให้ แล้วก็สิย่างมาพอนางก้าวมานี่
แต่ว่าสิเป็นผู้งามบักคักเลยเด้
พอเริ่มไหว้เวทีปั๊บบอกแม่ธรณีแม่นางน้อยธรณีแล้วนี่
มาไหว้พระแล้วก็สิ
แล้วสิก้าวขึ้นห้านปั๊บนี่จะเป็นอีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งขึ้นไปยืนอยู่ทั้งหันก็จะเป็นอีกผู้หนึ่งก้าวขึ้นไปมือขึ้นทุกมือพอสิบอกตลอดว่าหนึ่งพอขึ้นมองนี่ปั๊บสองก้าวไปมองนี่สามเหยียบมองนี่พอนั่งขึ้นปั๊บนั่งจะเป็นพญาหงส์เลย แปลกมองหันแล้วลงไปหน้าเวทีพอร้องลงแล้วนะทั้งที่นักร้องต้นฉบับเขาเจ้าก็ร้องดีเด้ ร้องดีมากอีกต่างหากเด้
เสียงดีบ่คัก
เสียงดีเด้นักร้องต้นฉบับอ่ะ
อันระดาวัน
แม่นเสียงดีบักคักเด้แต่มันสะกดคนไม่อยู่
แต่ว่าคือสะกดจิตผู้เบิ่งบ่ได้
แปลกว่า
อีหลีเด้อ้าย แต่หมู่ฉัน
นี่อันนี้คือบอกความรู้สึกของคนยืนเบิ่งที่ด้วยประสบการณ์
ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่
ใช่ก็คือผมนี่เป็นอนเนามา บ่แม่นหน่อยปีเนาะ announcer พิธีกรว่า หน้าที่ของพิธีกรบางคนอาจจะว่าอุ้ยภาษาพิธีกรภาษาโฆษก อันนั้นคือใครมันฟุตบอลก็คือตัวจ่ายเนาะ announcer นี่คือตัวจ่ายตัวจ่ายก็หมายความว่าเกมคนเบิงหรือเกมในสนามน่ะขณะนั้นมันเป็นไหน announcer คือบางเทื่ออาจสิบ่ได้เว้าหลายบางเทื่ออาจสิเว้าหลายเพราะด้วยเหตุผลใดมันหลายอย่างอยู่ด้านหลัง
มันมีเหตุมีผล
แม่นหน้าเวทีบางเทื่อเอ้าโฆษกคือเว้าโดนแต่ว่าปัญหาของทุกวงมีครับ announcer ที่เว้าโดนก็คือด้านหลังเวทีอาจจะไม่มี
หางเคียงแต่งตัวบ่ทันได้แล้วพร้อมอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นครับสวัสดีครับ
หลังเวทีอาจสิหางเครื่องบ่พร้อม อาจสินักร้องอาจสิบ่ทันแต่งตัวผู้หนึ่งอาจสินอนหลับ นักดนตรีอาจสิลงไปขี่ไปเหี่ยวนั่นคือหน้าที่ของ announcer ที่ต้องคุมเกมให้อยู่บนเวทีคือเว้าโดนแท้นั่นล่ะ พอออกหน้าเวทีปั๊บเนี่ย โฆษกทุกคนก็สิเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังครับว่าข้างซ้ายพร้อมไปหลังพร้อมไปขวาพร้อมไป
บัดนี้ในส่วนนี้อะในส่วนของอุ๋งอิ๋งนี่พี่ยิ่งยุทธคิดว่านี่สิยืนระยะยาวได้บ่ หรือคาดว่า
โดน
หรือกระแสหรือตอนนี้เป็นแค่กระแสเฉยๆ
บ่ครับบ่แม่นกระแส เสียงมีอำนาจครับ ผมว่าเด็กน้อยพวกนี้ดังโดน
คือเขาดังมันคุณภาพของตัวเขาใช่ไหม
สวรรค์สร้างเขามา
อ๋อ
ตอนนี้ผมบ่ทันได้เจียระไนซื่อๆน้องยังมีอีกเยอะที่ต้อง หลายอย่างที่เห็นในตัวนางเพราะว่าพอยืนอยู่ข้างสิบอกตลอดว่าฟังเด้อจังพี่ตอมร้องมื้อนั้นที่พ่อยืนอยู่ข้างฟังพี่ตอมไว้นะลูกนั่นล่ะการใช้เสียงพี่ตอมจะจบมาจากโรงเรียนนั่นบ่ พวกนี้จะเขาจะเรียนวิธีการร้องมา เวลาเฮ็ดจังได๋สิได้คือพี่ตอมยืนคุยกันในที่พี่ตอมเลิกหยุดร้องอยู่ ร้องอยู่หน้าเวทีนั่นล่ะร้องให้มันได้แบบพี่ตอมคำเป็นคำทุกคำออกมาชัดเจน
เฮ็ดได้เฮาสิ
นั่นล่ะบอกนางก็รับเอาหมดเด้
อืม
ต้องเฮ็ดได้ลูกบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้เฮาต้องเฮ็ดให้มันได้จังซี่จังซี่บ่มีผู้ใดเกินเฮาดอก
อืม
ที่ยืนอยู่หลังจังมือเกิดที่นางไห้คือกันพอเกินไปคือกระตุ้นว่าไม่เป็นไรสู้สิ่งที่มันพลาดก็คือพลาดเราไปข้างหน้าอย่างเดียวนางก็ยังกลับมาเซาไห้ได้ดิ
อืม
นั่นแหละหน้าเวทีแต่สิ่งความแปลกก็คือ เสียงคนมีอำนาจนี่เนาะ สามารถสะกดคนได้
บัดนี้เมืองจากคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าบ่เคยติดตามนักร้องคักปานนี้เกิดมาว่าผู้นั้นผู้นี้ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยอันนี้เราผู้ใดก็เห็นแนวไหนมีแต่ไห้จากผู้นั้นว่าจากไม่เคยติดตามสาวน้อยหรือติดตามสาวน้อยก็ดูธรรมดาแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้แบบนั้นเลยแบบคิดน้ำแบบเมืองจนบ่หลับบ่นอนเมืองจนบ่เคยเมืองผู้ใดเด็กป่านนี้ได้ยัง
เป็นหยัง
มันเกิดนี่ล่ะนี่แหละนี่แหละ
ข่อยยังถามอีก
หาคำตอบได้บ่ไอ้จะหาคำตอบได้บ่
ข่อยยังถามว่านางเป็นไผอยู่นางเป็นไผ ข่อยยังบ่ทันถามประวัติได้ต่างหากดิ
แล้วตอนนี้เอาตั้งแต่เอาทุกอย่างในวงเฮาเดี๋ยวนี้จังเปิดขึ้นสัมผัสใช่เนาะตั้งแต่มีนางเข้ามารู้สึกว่ามีผู้หญิงคนนี้เข้ามาปุ๊บสาวน้อยรู้สึกสดใสขึ้นรู้สึกมีพลังรู้สึกแล้ว YouTube ทุกคน YouTube ลำเพลิน Official ทุกคนพุ่งขึ้นมาหมดเลย
แล้วมันเป็นเรื่อง
เอาบัดนี้แม้กระทั่งไอ้มาเอาช่องไอ้รถเอายกตัวอย่างชนไอ้มีผลกับเอาอุ๋งอิ๋งมีผลต่อช่อง
มากเลย
มีบัก
หลายคนติดตามตอนนี้จากอัพขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วครับ
นั่น
เนี่ยจากหมื่นเหรอ
26,000เลย
4 มื้อซะเนาะตั้งแต่มือซ้อนุชมาล่ะ
ไล่สดเนี่ยเอาไล่สดปกติคนดู
ไล่สดปกติก็คนดูที่สูงสุดก็อยู่ที่800
ตอนนี้
ขึ้น 2,000 กว่า
2,000 3,000
นั่น
ขนาดเฟซบุ๊กพันกว่า8 2
ขนาดเพียงยศบ่ถือว่ากับอุ๋งอิ๋งที่ว่าโดยตรงแบบช่องหลักแบบช่องยังเป็นบ่แต่ว่าก็คือแค่พูดถึง
แต่ถ้าจะให้ผมมาวิเคราะห์อุ๋งอิ๋งนี่ผมว่าผมแม่นกว่าทุกคนเพราะอย่างผมมองเด็กคนนี้เวลาไปเวลาผมบ่ได้คุกคีกับนางผมมองเวลานางไป
เป็นช่องที่บ่ได้ถือว่าบ่ได้คุกคีมากมายแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีผลต่อช่อง
มีผลต่อมากเลยมีผลต่อมากเลย
ขนาดบ่ได้เดินถือกล้องถ่ายแบบนี้ยังมาไม่
บ่แล้ววันนั้น
แต่มาพ่อน้อง
มือที่นางพลาดนั่นมือที่นางพลาดเป็นสิ่งที่แปลกหลายก็คือปกติเราช็อตนั้นน่ะมันจะเป็นช็อตที่นางออกคนเดียวแม่นบ่ให้ยายเวอร์ไปออกข้างเพื่อสิไปรับน้องอยู่ด้านหน้าครูน่ะจะเป็นคนปล่อยให้นางเดินลงไปคนเดียวมือดาวจรัสฟ้ามือแรกที่นางพลาดนั่นน่ะแล้วทำไมผมถึงออกไปพอนางก้าวกันไปครั้งแรกนั่นผ่านางของแล้วของลงไปทุกขันไหมก็เลยลงไปรับบัดนี้นางเกิดความพะวงเนี่ยพอร้องมันเป็นสิ่งแปลกก็คือแดนเซอร์พอห้องบอกว่าร้องร้องลูกร้องร้องทุกคนร้องตามน้องเพื่อสิให้น้องได้อันร้องได้ไหมเป็นซอยนางเด็กน้อยก็ร้องร้องแล้วแดนเซอร์ให้พร้อมแม้แต่เงินว่านักร้องร้องผิดจันหวังนักร้องร้องผิดเด็กน้อยแดนเซอร์ให้น้ำนักร้องข่อยอยู่มานี่จักรุ่นเอาข่อยอยู่น้ำนักร้องคนนี้มาจากรุ่นเทิงดังเทิงบ่ดังเทิงเป็นลูกวงเทิงบ่เป็นลูกวงแล้วไม่เคยเห็นแดนเซอร์ให้น้ำนักร้องนี่ข่อยงึดหลายว่านางเป็นไผข่อยถามคืนอยู่มองนี่ล่ะนางคือไผนางเป็นไผ
นางอยู่มานางอันบ่ทันได้มาอยู่พอเดือนเนาะ
บ่
สิเว้าแม่นบ่
แล้วเป็นนักร้องร้องผิดมันเป็นเรื่องธรรมดาบางทีเขาหัวเราะต่างหากเด้แดนเซอร์หัวเราะเด้เห็นบ่สมน้ำหน้ามึงบ่
นางเปลี่ยนไปเฮ็ดให้ผู้ใดได้ฮ้องไห้นำปานนี้
แม่นแดนเซอร์ทุกคนร้องเพลงน้ำเราไห้น้ำพร้อมเอาฮ้องไปไห้ไป จนผมนี่ตามประกบนางจนว่าฮอดสุดท้ายแล้วยายเวอร์ออกมา ผมจังไปเปลี่ยนคิวบัดเนาะ แล้วนางไห้บ่หยุด คนเบิ่งก็ไห้นำอันเนี่ย เพลงนั้นบ่แม่นเพลงซึ้งดิ มันบ่แม่นเพลงซึ้ง แล้วคนไห้นำตั้งแต่ลงไปแม่อาจารย์หวัง
แม่นอยู่
คนไห้ตั้งแต่เห็นหน้านางลงไป แดนเซอร์ไห้ทั้งเวที ข้อยงึดหลายหม่องนี้ว่านางคือใคร ยังถามอยู่นี่
ในเมื่อเขามาเป็นลูกเป็นหลานเฮาแล้ว เป็นสมาชิกเฮาแล้วเนาะ ก็สิดูแลให้กัน
ดูแลให้ดี
ครูบาอาจารย์
แนวสิสอนก็คือวิชาทุกอย่างมีก็สิประสิทธิ์ประสาทให้ อันใดพอแนะนำลูกหลานได้ก็สิแนะนำให้ได้ดีที่สุด เพราะถ้าเขาได้ดีเราก็ดีด้วย
ถูก
หนึ่ง ถึงแม้นว่าเฮาบ่ได้อีหยัง เฮาก็ยังมีการมีงานมีอาชีพต่อไปทางหน้า
ถูก เอ้า จังซั่นสิประชุมกันที่ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ใดก็ได้นอกเหนือจากอุ๋งอิ๋งอีก ก็คือกันขอให้มีคนดังในวง ทุกคนก็ดีด้วยกันหมด
มันมีขยับขึ้นมาแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาส
เฮาก็สิได้หลายๆ
นั่นแหละ เมืองตั้งแต่เอายูทูบที่ละ เอาบางทียูทูบก็ยังอานิสงส์คนติดตามเพิ่มขึ้น ว่าไลฟ์สด ไลฟ์สดว่าคนมันได้จ้องเลยเด้
แม่น
ได้จ้อง ลองอ้ายลองพาดหัวข่าวขึ้นก่อนไลฟ์สดจักมื้อเด้อ
ครับ
อุ๋งอิ๋ง พูดเรื่องอุ๋งอิ๋ง
เออ
หัวมื้ออื่น เอามื้ออื่นเลยเด้ คนสิเข้าไปเมืองอ้ายไลฟ์สดหลายปานใด
เออ เอาหัวข้อประมาณนั้นเนาะแล้วก็เว้าเรื่องนี้โดยเฉพาะ
หัวข้อ เออ นี่แหละ เอามื้ออื่น ตอนอ้ายเดินทางแล้วผมสิเข้าไปเมืองนำ
อยากฮู้เรื่องหยัง เกร็ดหยัง
เออ
ของอุ๋งอิ๋ง นางแปลกหม่องใด
ปล่อยคลิปนี้ไปมื้ออื่นเด้อพี่น้อง อ้ายเดินทางประมาณ สิไลฟ์จากมันโดยปกติเวลา
แต่เก่าผมสิออกประมาณ 2 โมงเช้า
เริ่มจากเวลาใดไลฟ์
มาตรฐานเริ่มไลฟ์ประมาณ 2-3 โมงเช้า
2-3 โมงเช้าไลฟ์เวลานี้ พี่น้องไปติดตามที่ยูทูบช่อง
ยงยุทธ
ยงยุทธลำเพลิน Official พรุ่งนี้มีนัดกันแล้วเด้อครับแฟนครับ ผมสิเบิ่งกันว่า
สิเว้าทุกประเด็นที่พี่น้อง
ขึ้นหัวข้อเลย
ครับ
ขอคุยเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง
ครับ
2 โมงเช้าถึง 3 โมงเช้าประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอเคครับ
สิเจาะลึกกว่านี้พี่น้อง เจาะลึก
ขอบคุณพี่ยงยุทธ
เป็นไผ
นะครับ มุมมอง ครับ ทัศนคติของพี่ยงยุทธเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับผม ลูกสาวว่าหยังก็อยากลอง
คันสิเว้าเด้อ คันเว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งแล้วมันคือเป็นช่วงๆ เป็นสบายใจ เป็นดีใจหุ่มๆ
เจ้าก็เป็นน้ำของนอนนี่เนาะ
เอาอีหลีเด้ อาจจะว่าฉันว่า จะว่าฉันว่าอยากกอดนั่น ลูกสาวอยากกอดน้องจักเทื่อเด้
กะเงิดบ่ กะเงิดบ่
อิทธิพล
มีที่ให้เงิดคนติ
โอเค พี่น้อง คลิปนี้เอาเท่านี้ คลิปหน้า
ไปพ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังคำพูดของลุงยุทธที่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง ในแง่มุมต่างๆ ที่ลุงยุทธสัมผัสน้องอุ๋งอิ๋งมา ทุกคนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร เขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้กันได้นะคะ และก่อนอื่นที่จะจากกันไป ชบาบ้านทุ่งก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้เป็นสีดำ เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อชบาบ้านทุ่งได้ลงคลิปดีๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดในการติดตามข่าวสารจากทางช่องชบาบ้านทุ่งกันนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ